เตือนนิดหนึ่งนะครับใครมาศาลพระกาฬเนี่ย เนื่องจากมันเป็นเหมือนวงเวียนอยู่กลางถนนที่อยู่กลางเมืองมีรถพลุกพล่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีทางม้าลายตรงนี้นะครับแต่ว่าปัญหาคือ รถที่อ้อมวงเวียนมาเนี่ย เขายังไม่เห็นคนนะครับจนกว่าเขาจะอ้อมมาแล้วเขาถึงเห็น นั้นเนี่ยต้องระวังรถด้วยเวลาข้ามไปศาลพระกาฬนะครับแล้วก็ถ้าใครขับรถมา เมืองลพบุรีนะครับถึงศาลพระกาฬเนี่ยระวังด้วยนะครับ เพราะโค้งมาเนี่ยแล้วรถมันจะไม่เห็นคนนะครับกว่าจะเห็น ครับโดยมากเขาจะจอดรถลงตรงนี้ แล้วจอดตรงนี้แล้วก็ข้ามมาศาลพระกาฬนะครับ ไงก็ระวังนะครับ ก่อนจะข้ามถนนให้ดีมีฝรั่งเฉียดแล้วก็มีฝรั่งโดนชนได้ด้วยนะครับ